สวัสดีครับ ผมนายสหรัฐศิลสา เอกประถมศึกษา คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนเรื่องหรมและครนกันนะครับ ก่อนอื่นเราก็มาดูเรื่องหรมก่อนนะครับ หรมก็คือตัวหารร่วมมากนะครับ ก็จะมีสามวิธีในการหานะครับ วิธีแรกก็คือการหาจากตัวประกอบครับ ตัวอย่างนะครับ สี่ หก และ สิบสอง ก็เราก็จะดูว่าตัวประกอบของสี่ก็คืออะไรที่คูณกันแล้วได้สี่ครับ นั่นก็คือ หนึ่ง สอง แล้วก็สี่ครับ ส่วนหกนะครับก็คือ หนึ่ง สอง สาม หก ส่วนสิบสองก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ หก และสิบสองครับ จากนั้นนะครับเราก็จะมาดูตัวประกอบร่วมนะครับ นั่นคือ หนึ่ง กับสองครับ หรมคือตัวหารร่วมมากครับ ดังนั้นตัวที่มากที่สุดก็คือสอง ดังนั้นหรมของ สี่ หก และ สิบสอง ก็คือ สอง ครับ ต่อไปวิธีที่สองนะครับ วิธีที่สองก็คือการแยกตัวประกอบครับ ตัวอย่างนะครับ หก สิบสอง ยี่สิบสี่ การแยกตัวประกอบก็คือเราก็ดูอีกว่าว่าตัวอะไรที่คูณกันได้หกครับ นั่นก็คือ สอง คูณกับสาม ส่วนสิบสองก็คือ สอง คูณ สอง คูณ สาม แล้วก็ยี่สิบสี่นะครับ ก็คือ สอง คูณ สอง คูณ สอง คูณ สาม จากนั้นเราก็มาดูตัวประกอบร่วมอีกนะครับ ตัวประกอบร่วมของหกและสิบสองก็คือ สอง กับสามครับ เราก็เอาตัวประกอบร่วมมาคูณกันครับ มันก็จะได้คำตอบของครนครับ ดังนั้นครนของหก สิบสอง และยี่สิบสี่ก็คือหกครับ ส่วนวิธีที่สามครับ วิธีที่สามก็คือ การหารนะครับ ตัวอย่างนะครับ สิบสอง ยี่สิบสี่ และสามสิบหกครับ เราก็ดูว่ามีอะไรที่หาร สิบสอง ยี่สิบสี่ และสามสิบหกลงตัวครับ นั่นก็คือ สามครับ สามหารสิบสองก็ได้ สี่ สามหารยี่สิบสี่ได้แปดครับ และสามหารสามสิบหกได้สิบสองครับ จากนั้นเราก็มาดูอีกว่ามีเลขอะไรที่หารสี่ แปด สิบสองลงตัวครับ นั่นคือสอง สองหารสี่เหลือ สองครับ แล้วก็สองหารแปดเหลือ สี่ แล้วก็สองหารสิบสองก็เหลือ หกครับ ดังนั้นเราก็มาดูอีกว่ามีอะไรที่หารสอง สี่ และหกลงตัว นั่นก็คือ สองครับ สองหารสองเหลือ หนึ่ง สองหารสี่เหลือ สอง และสองหารหกก็เหลือ สามครับ จากนั้นนะครับ เราก็เอาตัวที่เรานำมาหารเนี่ยครับ มี สาม สอง สองครับ เอามาคูณกันครับ ก็จะได้เป็นคำตอบของครนของ สิบสอง ยี่สิบสี่ และสามสิบหก นั่นก็คือ สิบสองครับ ต่อไปนะครับ เรามาดู การหา ครนครับ ครนก็คือตัวคูณร่วมน้อยนะครับ ก็จะหาด้วยสามวิธีเหมือนกันนะครับ วิธีที่หนึ่งนะครับ วิธีนี้วิธีที่หนึ่งก็คือการหาตัวประกอบเหมือนกันนะครับ ตัวอย่างนะครับ สอง สาม และสี่ อันนี้เราก็จะไล่ตามสูตรคูณเลยครับ ก็คือ สองคูณหนึ่งได้อะไรก็ไล่ไปเรื่อยๆครับ สองคูณหนึ่งก็เป็นสองครับ ต่อไปก็เป็น สี่ หก แปด สิบสอง แล้วก็ไปเรื่อยๆเลยนะครับ ต่อไปก็สามนะครับ สามก็เหมือนเดิมครับ ก็คือสามคูณหนึ่งก็ได้สาม ต่อไปก็สาม สอง หกครับ แล้วก็เก้า สิบสอง แล้วก็ไปเรื่อยๆเลยนะครับ ต่อไปสี่นะครับ สี่ก็เหมือนเดิมครับ ก็เป็น สี่ แปด สิบสอง แล้วก็ ไปเรื่อยๆครับ จากนั้นเราก็มา ดูตัวประกอบร่วมอีกเหมือนเดิมนะครับ ตัวประกอบร่วมก็คือ สิบสอง ครับ ดังนั้น คอรนอของ สอง สาม และ สี่ ก็คือ สิบสอง ครับ ต่อไปนะครับ วิธีที่สอง วิธีที่สองก็คือการแยกตัวประกอบครับ ตัวอย่างนะครับ สี่ แปด และ สิบสอง ครับ การแยกตัวประกอบก็จะทำเหมือนกับ การแยกตัวประกอบของหอรนนะครับ ก็คือ สอง คูณกับ สอง ครับ แล้วก็ ของแปดก็คือ สอง คูณ สอง คูณ สอง ครับ ส่วนของ สิบสอง ก็คือ สอง คูณ สอง คูณ สาม ครับ จากนั้นเราก็มาดึงตัวประกอบร่วมเหมือนเดิมนะครับ นั่นคือ สอง แล้วก็สอง ครับ เราก็เอา ตัวประกอบร่วม มาคูณกันนะครับ ก็คือ สอง คูณ สอง แล้วก็คูณกับจำนวนที่เหลือครับ ก็คือคูณ สอง คูณ สาม ก็จะได้คำตอบของครน ของ สี่ แปด และ สิบสอง ก็คือ ก็คือ ยี่สิบสี่ ครับ วิธีที่สามนะครับ วิธีที่สามคือการหาร วิธีที่สามนะครับก็คือการหารครับ ตัวอย่างนะครับ แปด สิบ และ สิบห้า ครับ เราก็มาดูว่ามีเลขอะไรที่หาร แปด สิบ สิบห้า ลงตัวบ้างครับ นั่นก็คือ สอง ครับ สอง หาร แปด เหลือ สี่ สอง หาร สิบ เหลือ ห้า และ สอง หาร สิบห้า ไม่ได้ก็ใส่ สิบห้า เหมือนเดิมนะครับ เรามาดูอีกว่ามีอะไรที่หาร สี่ สอง สี่ ห้า และ สิบห้า ลงตัวครับ นั่นก็คือ ห้า ครับ ห้าหารสี่ไม่ได้ก็ใส่สี่ไปเหมือนเดิมครับ ห้าหารห้าเหลือหนึ่งและห้าหารสิบห้าเหลือ สามครับ จากนั้นก็มาดูอีกว่ามีอะไรหารได้ไหมถ้าไม่มีก็ เราก็เอาตัวมีสอง ห้า สี่ หนึ่ง สามมาคูณครับ เราก็ได้คำตอบของ ครนของแปด สิบและสิบห้านั่นก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบครับ ผมก็ขอ จบการ สอนเรื่องหรมและครนไว้เพียงเท่านี้ครับ